ห้า เทคนิคลดความอ้วนโดยที่ไม่ต้องออกกำลังกายนะครับ แต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนี่ห้ามออกกำลังกายไม่ใช่นะครับ แต่ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆที่ฟังผมอยู่เนี่ยบางคนมีเวลาออกกำลังกายให้ออกเหมือนเดิมนะครับ แต่สำหรับใครก็ตามที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายจริงๆ ผมก็เลยมีสูตรมาให้ง่ายๆ ข้อที่หนึ่งนะครับคือทำตัวตื่นตัวตลอดเวลาทำให้ตัวเองรู้สึกตื่นตัวตลอดเวลา เพราะว่ามันมีงานวิจัยเนี่ยผมถือในงานวิจัยมาให้ด้วยนะเขาบอกว่าการที่เราแค่ตื่นตัวอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานเราเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นตลอดทั้งวัน ตื่นตัวอย่างเช่นอ่ะลงจากรถแล้วก็ทำตัวกระฉับกระเฉงทำงานก็ทำตัวกระฉับกระเฉงตลอดเนี่ยถ้าเราขยับตัวตลอดทำตัวกระฉับกระเฉงตลอดขนาดผมไลฟ์เนี่ยผมยังขยับมือแบบนี้นี่คือลักษณะของความตื่นตัวเพราะตื่นตัวแบบนี้มันเลยทำให้อัตราการเผาผลาญพลังงานเราเพิ่มขึ้นแม้ว่าเราจะไม่มีเวลาออกกำลังกายก็ตามข้อที่สองนะครับคือการที่เราทานอาหารอะไรบางอย่างที่เป็นอาหารจากธรรมชาตินี่แหละมันเพิ่มการตื่นตัวได้ผมมีงานวิจัยอยู่ในมือด้วยอ่ะผมอ่านให้ฟังนะครับเขาพบว่าการที่เราดื่มชานะครับ หนึ่งถึงสอง แก้วอ่ะอาจจะเป็นเช้าแก้วหนึ่งเที่ยงแก้วหนึ่งเนี่ยเขาพบว่ามันช่วยลดน้ำหนักได้ ศูนย์จุดสอง ถึง สามจุดห้า กิโลกรัมเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้ดื่มชาดังนั้นต้องทำข้อหนึ่งก่อนนะครับต้องตื่นตัวแล้วก็ดื่มชาร่วมด้วยถึงจะกระตุ้นเบิร์นแบบนี้ได้อ่ะลำดับถัดมาคือกาแฟกาแฟเรารู้อยู่แล้วว่ากาแฟเนี่ยเขามีงานวิจัยเยอะมากเลยอันนี้เขาบอกว่าถ้ากาแฟรวมกับการที่เราทำตัวตื่นตัวนะครับอันนี้เป็นงานวิจัยเขาบอกว่ามันจะช่วยการเบิร์นได้แล้วช่วยทำให้เราเนี่ยคิดไวพูดไวทำไวนะครับแล้วก็มีแรงในการทำงานมากขึ้นอ่ะ ลำดับถัดมาคือน้ำส้มสายชูหมักจาก Apple ที่เรียกว่า เอ ซี วี ตัวนี้มีงานวิจัยบอกเลยว่าตัว เอ ซี วี เนี่ยสามารถช่วยลดทั้งไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดและลดความอ้วนได้ด้วยแต่ก็ต้องควบคู่กับการคุมอาหารเนาะเดี๋ยวเราคุยกันข้อสามนะครับอันถัดไปคือน้ำขิงใครก็ตามที่ไม่ชอบชาไม่ชอบกาแฟไม่ชอบน้ำส้มสายชูหมักสามารถใช้น้ำขิงได้น้ำขิงจะมีสองแบบคือเอาขิงผงที่ไม่ใส่น้ำตาลนะมาชงดื่มได้นะครับวันหนึ่งอาจจะเช้าแก้วกลางวันแก้วแบบนี้ก็พอแล้วนะครับหรือเย็นแก้วหนึ่งนะครับแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะบอกว่าถ้าฉันขอเป็นแบบขิงสดได้ไหมได้เอาขิงสดนะครับสักสามแว่นนะครับใส่เข้าไปในน้ำอุ่นแบบนี้แล้วดื่มก็ได้นะครับข้อที่สามนะนี้ผมบอกไปว่า Apple Cider หรือว่าน้ำส้มสายชูหมักอย่างเดียวเนี่ยไม่พอนะครับเราต้องลดข้าวแป้งน้ำตาลที่ย่อยง่ายวิธีการง่ายๆคือแทนที่เราจะกินข้าวขาวเราเปลี่ยนเป็นข้าวกล้องหรือข้าวไรซ์เบอร์รี่ถ้าเราจะกินขนมปังขาวให้เปลี่ยนเป็นขนมปังโฮลวีตถ้าเราจะกินขนมที่เป็นแป้งๆให้กินเป็นถั่วหรือธัญพืชที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อวิธีการนี้เขาบอกว่าเนี่ยผมมีกราฟให้ด้วยนะครับเขาบอกว่ามันจะช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยระดับน้ำตาลขึ้นสูงช้าเนื่องจากเรารู้อยู่แล้วว่าเวลาเรากินข้าวข้าวจะย่อยเป็นแป้งแป้งจะถูกย่อยเป็นน้ำตาลและน้ำตาลจะถูกดูดซึมเข้าแสเลือดถ้าดูดซึมเข้าเร็วแล้วร่างกายใช้ไม่ทันสิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายก็จะเอาน้ำตาลส่วนเกินเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นไขมันแล้วทำให้เราอ้วนเหมือนทุกวันนี้ดังนั้นเราก็แค่กินของที่มันย่อยช้าลงก็เลยเป็นข้าวไม่ขัดสี ขนมปังโฮลวีตนะครับถั่วธัญพืชพวกนี้สามารถกินได้นะครับในปริมาณพอเหมาะแล้วกันนะครับข้อที่สี่คือพยายามเพิ่มปริมาณอาหารเช่นหลายคนบอกว่าปกติเราไปกินข้าวนึกภาพไหมมันจะเป็นข้าวจานใหญ่ๆแล้วมีกับข้าวอยู่ที่หัวมุมเล็กน้อยให้เราเพิ่มกับข้าวไปอีก สองสาม อย่างมันจะช่วยทำให้เรากินข้าวไม่หมดแล้วข้าวเหลือข้าวเหลือหมายความว่าเราทิ้งส่วนที่จะต้องกลายเป็นไขมันสะสมไปเราก็จะผอมลงดังนั้นเพิ่มปริมาณกับข้าวไม่ว่ากับข้าวที่คุณชอบคืออะไรก็ตามกับข้าวประเทศไทยจะมีแค่เนื้อโปรตีนไข่ผักอยู่แถวเดียวเนี่ยมันจะไม่ทำให้อ้วนหรอกดังนั้นคุณสามารถเพิ่มกับข้าวเยอะๆได้แล้วมันมีงานวิจัยอันนี้ด้วยนะที่ผมจะให้ฟังบอกว่าเขาบอกว่าถ้าเราเพิ่มปริมาณเปอร์เซ็นต์ของโปรตีนในมื้ออาหารเข้าไปมันจะทำให้เรากินอาหารจำพวกข้าวแป้งน้ำตาลลดลงด้วยและถ้าใครก็ตามบอกว่าเอ๊ะงั้นถ้าฉันดัดแปลงแบบนี้ได้ไหมฉันกินโปรตีนเข้าไปก่อนได้ไหมก่อนมื้ออาหารได้อย่างเช่นที่ผมทำบ่อยๆคือกินเวย์โปรตีนหรือคอลลาเจนอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับกินไปก่อนแล้วตามด้วยกินอาหารมื้อปกติมันจะทำให้เรากินข้าวในมื้อนั้นน้อยลงอยู่แล้วนะครับใครไม่เคยเห็นพิมพ์คำว่าโปรตีนได้แล้วก็ไปขอทีมงานผมดูได้ว่าโปรตีนที่ผมกินเป็นออร์แกนิกด้วยไม่มีน้ำตาลด้วยนะครับไม่มีสารเคมีเจือปนใดๆเลยนะครับหน้าตาเป็นยังไงสูตรเป็นยังไงไปดูได้นะครับข้อสุดท้ายคือการนอนให้เต็มที่ในงานวิจัยที่ผมถืออยู่ใบนี้นะครับเขาบอกว่าการที่เรานอนน้อยลงแค่หนึ่งชั่วโมงต่อวันจากปกติกลับทำให้วันถัดมาเราหิวมากขึ้นกินมากขึ้นและตื่นตัวน้อยลงดังนั้นกลับไปข้อหนึ่งครับเราอยากตื่นตัวเราต้องนอนให้เต็มที่ ถ้านอนให้เต็มที่มันจะช่วยให้การตื่นตัวในวันถัดไปเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วกระตุ้นเบิร์นได้ดีขึ้นดังนั้นรักทุกคนนะครับห้าข้อนี้สามารถแชร์ได้เพราะผมบอกเลยว่าห้าข้อนี้จะเป็นอะไรที่คนที่อยากลดความอ้วนแต่ไม่มีเวลาออกกำลังกายสามารถทำได้และผมก็ทำมาแล้วด้วยผมออกกำลังกายแค่บางวันส่วนใหญ่ทำแค่ตื่นตัวแล้วคุมอาหารแบบที่บอกแบบนี้เลยนะครับอาจจะต่างกันนิดหน่อยจากสมัยนั้นนะครับอ่ะนิดหน่อยเองนะเพราะว่าตอนนั้นผมประหยัดค่าอาหารคือค่ากับข้าวเนาะตอนนั้นยังติดหนี้สิบล้านอยู่ผมก็เลยกินไข่วันละแปดฟองเพื่อลดปริมาณการซื้อกับข้าวมันจะประหยัดลงนะครับดังนั้นใครก็ตามที่ไม่ต้องประหยัดแบบผมก็ไม่ต้องกินไข่ก็ได้ครับไปกินกับข้าวเยอะๆได้เลยนะครับน่ารักทุกคนนะครับเอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วขออวยพรให้การลดความอ้วนวันนี้เป็นการลดความอ้วนครั้งสุดท้ายรักทุกคนนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีมสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้สามารถกด subscribe ใน YouTube Facebook ไอ จี TikTok แล้วทีมงานของผมจะส่งความรู้ดีๆเหล่านี้ไปถึงมือถือเพื่อนๆทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ